คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไขควงกระแทกอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่น่าใช้ หลังจากที่ผมใช้งานมา1สัปดาห์เต็มนะครับผม
masaru ให้หัวจับมาเป็นแบบสวมเร็วก้านหกเหลี่ยม ปรับความแรงยิงได้3ระดับ งานยิงไม้ก็ทำเวลาได้ค่อนข้างดี งานเจาะเหล็กขนาด1มิล งานเจาะเหล็กขนาด2มิล หรือจะงานยิงหลังคาเมทัลชีทกระเบื้องลนคู่กระเบื้องซีแพคก็ทำเวลาได้ค่อนข้างดี เพราะไขควงกระแทกmasaruรุ่นนี้มีแรงบิดสูงถึง250 นิวตัน พี่ๆอยากให้ผมทำ challenge แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรืออยากได้ไขควงกระแทกก็กดในตะกร้ามุมล่างนะครับ